นายพิบูล หัตถกิจโกศลผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแถลงข่าวการเตรียมจัดงานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ประจำปี 2561 ณ สวนป่าพนารักษ์รีสอร์ทตำบลตะเบาะอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งปีนี้การจัดงานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 20-28 มกราคม 2561 รวม 9 วัน 9 คืน ณ บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ชื่อเสียงมะขามหวานจังหวัดเพชรบูรณ์ให้เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปโดยในวันเปิดงานนอกจากจะมีขบวนแห่รถบุปผาชาติพร้อมธิดามะขามหวานที่สวยงามตระการตากว่า 20 ขบวนแล้วภายในงานยังจัดให้มีการประกวดนางสาวนครบาลเพชรบูรณ์และงานราตรีรำลึกในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามพร้อมการออกร้านการจัดนิทรรศการและมหรสพสมโภชอีกมากมายสำหรับมะขามหวานเป็นพืชเศรษฐกิจและเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดเพชรบูรณ์มีพื้นที่เพาะปลูกในปีนี้ทั้งสิ้นประมาณ 78,715 ไร่ให้ผลผลิตประมาณ 30,620 ตันสามารถทำเงินรายได้กับจังหวัดเพชรบูรณ์ประมาณปีละ 3,009 ล้านบาทโดยที่ผู้ซื้อส่วนใหญ่นิยมซื้อไปเป็นของขวัญของฝากในช่วงเทศกาลปีใหม่รวมทั้งส่งออกไปจำหน่ายในหลายประเทศโดยมะขามหวานพันธุ์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคือพันธุ์ประกายทองหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าพันธุ์ตาแปะมีแหล่งเพาะปลูกส่วนใหญ่อยู่ที่อำเภอชนแดนซึ่งเป็นมะขามหวานที่มีขนาดฝักตรงใหญ่เนื้อนุ่มหนาชุ่มฉ่ำและรสชาติหวานสนิทโดยขนาดฝักใหญ่หรือที่เรียกกันว่าขนาดจัมโบ้ราคาจะตกประมาณกิโลกรัมละ 150-200 บาทส่วนสถานการณ์มะขามหวานของจังหวัดเพชรบูรณ์ในปีนี้ถือว่ามีคุณภาพที่ดีและรสชาติหวานสนิทเหมือนปีที่ผ่านมาแต่พื้นที่เพาะปลูกและปริมาณผลผลิตเพิ่มสูงขึ้นเนื่องจากเกษตรกรที่เคยหันไปทดลองปลูกพืชชนิดอื่นเช่นยางพาราหันกลับมาปลูกมะขามหวานเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมามะขามหวานมีราคาเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและมีภาครัฐเริ่มให้การสนับสนุนจนสามารถส่งออกไปจำหน่ายได้ในหลายประเทศประกอบกับเกษตรกรผู้ปลูกมะขามหวานของจังหวัดเพชรบูรณ์ในปีนี้โชคดีที่ไม่เกิดภัยแล้งในช่วงติดดอกออกฝักและไม่มีฝนตกมาในช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวจึงทำให้มะขามหวานเพชรบูรณ์ปีนี้มีคุณภาพที่ดีฝักใหญ่เนื้อนุ่มหนารสชาติหวานสนิทและไม่ค่อยจะเป็นเชื้อรา